จบนะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกนะคะใครที่จะเอานะคะคุณลูกค้าถ้าถือสาพิมพ์ออกไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าหนวกหูปุ๊บพักหูได้เลย ออกไปพักหูได้เลยนะคะวิตามินซีตัวนี้คุณลูกค้าแกะซองมาด้านในบรรจุทั้งหมดเจ็ดซองวิตามินซีตัวนี้นะคะแกะมาด้านในนะคะบรรจุทั้งหมดเจ็ดซองสรรพคุณก็คือช่วยให้ลูกค้าฟังดีๆนะคะสรรพคุณนะคะตัวนี้นะคะใครที่เกิดวันจันทร์ จะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นสิงโต ถ้าลูกค้าเกิดวันอังคารจะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นแมวน้ำ ถ้าลูกค้าเกิดวันพุธจะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นคิงคอง ถ้าลูกค้าเกิดวันพฤหัสจะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นอะไรคะพญานาค ถ้าลูกค้าเกิดวันศุกร์จะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นอะไรคะ ฮะ <laughs> จะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นอะไรคะปลาวาฬถ้าลูกค้าเกิดวันเสาร์จะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นอะไรคะ ปลาปิรันย่าไม่ใช่ตัวเดียว สามร้อยกว่าตัว ถ้าลูกค้าเกิดวันอะไรคะเกิดวันอะไรคะเกิดวันอะไรคะอาทิตย์จะต้องเลี้ยงสัตว์มงคลเป็นอะไรคะ ตัวนี้พิมพ์บอกเลยนะคะว่าอาทิตย์สำคัญมากม้ายูนิคอร์น ลูกค้าไม่มีปัญญาเลี้ยง <laughs> แก้เคล็ดง่ายๆด้วยการกินวิตามินซีค่ะ เปิดกล่องมาเจ็ดซองเปิดกล่องมามีเจ็ดซองวิตามินซีตัวนี้มีคอลลาเจนด้านในถึง หกพัน มิลลิกรัมวิตามินซีตัวนี้คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา หกพัน มิลลิกรัมหน้าใสหน้าเด้งเน้นหน้าตึง คุณลูกค้าที่จะเอาตัดซองแล้วกรอกปาก ไม่อร่อยกินใส่น้ำอร่อยกว่า ไม่อร่อย กินใส่น้ำอร่อยกว่า เอะ น้ำแข็งมาลูก โอ๊ย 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 น้ำแข็งมา โอ้โห โอ้โห แก้วปั่นดังกว่างานบวชประเช้าปากซอยอีกดอก แก้วปั่นปั่นดังกว่างานบวชเมื่อเช้าตอนปากซอยอีกดอก คุณลูกค้าขาวิตามินซีหนึ่งซองใส่แก้วปั่นแล้วปั่นใครจะเอาแก้วปั่นพิมพ์เกปสาม ใครจะเอาแก้วปั่นพิมพ์กปสาม ใครจะเอา พักก่อนอีดอกมึงปั่นดัง มึงทำงานไปก่อนมึงทำงานไปก่อนนะแก้วปั่นพิมพ์กปสาม วิตามินซีหนึ่งซองกับแก้วปั่นใครจะเอาแก้วปั่นพิมพ์กปสามราคาที่ขายสามร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายขายสองร้อยยี่สิบสองบาท ตะกี้มึงบูลลี่ของเจ็ดซองกูไม่ได้บูลลี่มึงเป็นอะไรอ่ะอีดอกกูแค่บอกเจ็ดซองหลบไปก่อนอีดอกของกูเยอะกว่ากูไม่ได้บูลลี่มึงเข้าใจคำว่าบูลลี่ผิดไปหรือเปล่า กูเห็นนะเกิดมาตั้งแต่เด็กๆนะเขาก็ล้อกันอีดำอีผมหยิกพอเดี๋ยวนี้มาเป็นบูลงบูลลี่อีสัตว์กูไม่ได้บูลลี่คำว่าบูลลี่คืออะไรมึงเข้าใจยังบูลลี่ของเจ็ดซองคืออะไรกูจะบอกว่าวิตามินซีกูขายเจ็ดซองไอไอกาแฟกูมันขายยี่สิบแปดซองแล้วมึงเป็นอะไรทำไมมึงอะไรอ่ะมันคนละเรื่องกันหรือเปล่าคนละคนละสินค้าหรือเปล่าทำไมอ่ะกูต้องขายเยอะๆหรอขายเยอะแล้วมึงซื้อเปล่าเดี๋ยวก่อนอีดอกเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ มึงซื้อก่อนเปล่าอีดอก แก่แต่หน้าหรือเปล่าชื่ออะไรนะ อาริยานานานาลงโอ๊ยแก่แต่หน้าหรือเปล่าอีดอกดูก็รู้อีดอกทองแหม เป็นไรอ่ะกูจะทำของเจ็ดซองแล้วก็ทำของยี่สิบแปดซองมันแตกต่างกันเพราะให้ลูกค้าซื้อให้มันดูเยอะดูน้อยมันเป็นเทคนิคการขายของกูหรือเปล่า เป็นไรเดี๋ยวก่อนแล้วแต่ว่าไงก็ว่าอย่างนั้นคือเดี๋ยวก่อนนะลูกค้าพิมพ์ก็บอกว่าคือมันไม่มีหรอกร้านค้าไหนที่บอกว่าของตัวเองเหี้ยกว่าของคนอื่นแล้วก็ต้องบอกว่าของเราดีกว่าของคนอื่นแบบนั้นแบบนี้เอาข้อดีมาพูดอีสัตว์มึงหาตังค์ให้ได้ก่อนอีดอกหาตังค์เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้ได้ก่อนเขามาจับผิดคนอื่นเขา อ่ะได้ ได้ ได้ บูลลี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้คำพูดพวกส้นตีนพวกนี้อีสัตว์อย่าบูลลี่เลยบูลลี่กูเข้าใจว่าอย่าไปว่าเขาว่าเขาตัวดำเขาฟันเหยินเขาเป็นไม่สมบูรณ์เขาไม่สวยเท่ามึงมึงบูลลี่เขาอ่ะกูเข้าใจแต่บูลลี่ใช้กับวิตามินซีกูเออกูก็งง เอาดิไอสัตว์บูลลี่ให้กับวิตามินซีกู มึงยังบูลลี่ของเขาเจ็ดซองอยู่เลย เฮ้ยบูลลี่ให้กับวิตามินซีได้ด้วยเหรอวะ <laughs> บูลลี่ใช้กับวิตามินซีได้ เมื่อกี้มึงยังบูลลี่ วิตามินซีขายอยู่บูลลี่วิตามินซี บูลลี่วิตามินตกลงชีวิตมึงใครว่าเหี้ยอะไรได้มั่งเนี่ยว่าต้องตีอะไรไม่ได้เลยถูกอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีผิดเลยใช่ไหม บูลลี่กับวิตามินซี เฮ้ยเมื่อกี้ยังบูลลี่ของเขาเจ็ดซองอยู่เลยแล้วกูขายวิตามินซีอยู่เจ็ดซองแป๊บนึงนะกูบูลลี่ของ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไหว้ศาลหลักเมืองเลยขอให้คนแบบมึงอ่ะไม่ต้องมากดติดตามเพจกู กูปวดหัวอีดอกจริงๆกูปวดหัวกูจะบอกให้แม่งไม่ใช่ลูกค้าไอสัตว์แม่งเจ้ากรรมนายเวรกูพูดเลย อะไรเลยค่ะเจ้ากรรมนายเวรออกไปก่อนขอขายของหาตังก่อนอีดอก วิตามินซีตัวนี้สดชื่นแจ่มใสสุขภาพแข็งแรง คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะกินแล้วไม่ซีเรียสเรื่องเจ้ากรรมนายเวร เรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆคำพูดที่จะมาแทรกแซงบั่นทอนไปในหัวสมองเข้าซีรีบัมเข้าซีรีเบลัมคุณลูกค้าขาใครที่ไม่ได้สร้างเสริมชีวิตแล้วมีแต่จะบั่นทอนจับผิดอิจฉีริษยาวิตามินซีตัวนี้ช่วยได้ และที่สำคัญคอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัมคอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัมวิตามินซีจัดเข้าไปเพิ่มพูนไปด้วยความสดใสหน้าเด้งเต่งตึงผิวพรรณเปล่งปลั่งท่านใดที่บอกว่าเป็นคนนอนหลับพักผ่อนน้อยกินวิตามินซีตัวนี้เข้าไปสดชื่นท่านใดที่บอกว่าเป็นคนไม่กินผลไม้กินตัวนี้เท่ากับกินผลไม้ส้มต่อหนึ่งวันสิบห้าลูกท่านใดที่บอกว่าเป็นคนเป็นหวัดง่ายกินตัวนี้ดีมากอ่อนเพลียจากการออกกำลังกายหรือการทำงานเหนื่อยล้ากินตัวนี้ดีที่สุดท่านใดที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้กินวิตามินซีตัวนี้ดีมากกินได้ทั้งเด็กได้ทั้งผู้ใหญ่ลูกค้าขาบูลลี่วิตามินซีกันเข้ามาเลยเจ็ดซองหนึ่งกล่องวางขายที่บิวเทียมสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้ากล่อง ห้ากล่องเท่าไหร่ดีวะลูก เขาบูลลี่เราแล้วเนี่ย เขาบูลลี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวเราต้องไปบูลลี่คนอื่นเขาบ้างนะบูลลี่แบบเดี๋ยวเราต้องไปบูลลี่แบบเดี๋ยวตอนตอนเช้านะเราต้องนั่งรถไปนั่งรถเราต้องนั่งรถไปบูลลี่ เราต้องกินอาหารเย็นบูลลี่ แล้วเราจะต้องดูหนังบูลลี่ บูลลี่คืออะไร ใช้กันมั่วซั่วไอสัตว์สามร้อยเก้าสิบสามร้อยเท่าไหร่นะลูก ห้าสิบหรือเก้าสิบนะที่บิวเทียมอะ สามร้อยเก้าสิบอ่ะไอบอลมึงซูมดิ ซูมดิ ใช้คำว่าบูลลี่ซีซัวอีสัตว์เดี๋ยวตบหน้าให้ด้วยเจอตัวจริงอ่ะถ้ากูตบแพ้กูก็เรียกกูก็เรียกพวก ถ้ากูตบชนะกูก็ หัวเราะใส่หน้า ไอ้อะไร ชุมยังสามร้อยเก้าสิบบาท สามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์คูณห้า สามเก้าศูนย์คูณห้าพัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบูลลี่มาเลยบูลลี่มาเลย ลูกค้าขาบูลลี่มาเลยแล้วพิมพ์คำว่า วี ซี แปดแปดแปด ค่ะ แปดร้อยแปดสิบแปดบาท แปดร้อยแปดสิบแปดบาท ห้าซองแปดร้อยแปดสิบแปดบาทคุณลูกค้าห้าซองแปดร้อยแปดสิบขอโทษค่ะห้ากล่องห้ากล่องกล่องละเจ็ดซองแปดร้อยแปดสิบแปดบาท ห้ากล่องกล่องละเจ็ดซองแปดร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ อารมณ์ดีกูก็เป็นอย่างนี้แหละ อารมณ์ไม่ดีกูขายไปด่าไปแล้วแต่ แต่ความเครียดระหว่างวันแล้วแต่เขาทวงหนี้กูระหว่างวัน ใครที่ทวงหนี้กูเยอะๆมึงรู้ไว้เลยว่ากูจะมาบ้าอยู่หน้าไลฟ์สด นะคะห้า ซองห้ากล่องขอโทษค่ะหนึ่งกล่องเจ็ดซองห้ากล่องแปดร้อยแปดสิบแปดบาท ห้ากล่องหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทใครจะเอาแก้วปั่นจัดไปสองร้อยยี่สิบสองพิมพ์กปสามค่ะ ห้ากล่องแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเขียนว่า วี ซี แปดแปดแปด พี่จินนี่คะช่วยแหกตาดูข้างบนหน่อย ถ้าข้างบนนั้นเป็นงูเหลือมงูหลามเป็นงูจงอางเป็นงูเห่าฉกตาพี่เจนนี่ตายหาแล้วค่ะ พี่เจนนี่ดูข้างบนนิดนึง วี ซี แปดแปดแปด ภาษาอังกฤษตัว V และตัว C แปดร้อยแปดสิบแปด บาทใครจะเอานะคะ วี วี แปดร้อยแปดสิบแปด บาทดูพี่อภิสิทธิ์แฟนตัวยง capture หน้าจอแจ้งเรียนแจ้งปัญหาและประชุมเลยลูกนะคะคุณคุณมะปรางพิมพ์โกโก้เอ่อพิมพ์กปสามได้แน่นอนค่ะโกโก้เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจัดให้เลยเอาไหมเอาโกโก้ไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวนี้จัดโปรโมชั่นให้ เอาโกโก้นะคะเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้นะคะไฟเบอร์ยังไม่ต้องพิมพ์ขึ้นมาถ้าเกิดว่าจะเอาก็คือกดแชร์ถึง แปดพัน คนถ้าถึง แปดพัน คนแล้วก็เอาไปค่ะลูกค้าขา ถ้าถึง แปดพัน คนแล้วก็เอาไปค่ะถ้าถึง แปดพัน คนแล้วก็เอาไปค่ะแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องพูดค่ะไม่ให้ค่ะเสียเวลา นะคะกปสามคือแก้วปั่น วี ซี ห้ากล่องแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ วี ซี ห้ากล่องแปดร้อยแปดสิบแปดบาท วี ซี แปดแปดแปดค่ะ วี ซี